สวัสดีครับเซเดนะครับจาก Vespa บางโพนะครับ วันนี้เดย์ก็จะมาพูดถึงรถ Dior นะครับที่ร่วมกับ Vespa นะครับที่ทำขึ้นมาในโมเดล เก้าสี่หก นะครับ เดย์จะมาพูดถึงทำไมรถถึงมีราคาที่สูง แล้วก็ทำไมรถถึงมีความหรูหราแล้วก็ราคาที่แตกต่างจากเวสป้าตัวอื่นๆนะครับ ก็คือตัวนี้เขากำเนิดขึ้นมาด้วยกัน ก็คือแบรนด์ผลิตขึ้นมาอยู่ในปีเดียวกัน คือปี หนึ่งเก้าสี่หก นะครับ ก็เลย นำแบรนด์ทั้งสองแบรนด์มาจับมือกัน แล้วก็ผลิตเป็นตัวโมเดลนี้ขึ้นมานะครับโมเดลนี้จะชื่อโมเดล เก้าสี่หก นะครับผม จะมีความพิเศษนะครับ
ราคาตัวรถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะครับ ไม่รวมทรังค์และหมวกกันน็อก ทรังค์ด้านหลังที่ติดกับตัวรถ จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท และหมวกกันน็อกราคาอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับ
อย่างที่ผมเห็นในเว็บไซต์ก็จะมีของราคาของอ่าญี่ปุ่นก็มีอีกราคาหนึ่งมันมีหลายเรทมากอ่ะเดี๋ยวเดย์จะมาพูดถึงองค์ประกอบต่างๆของตัวรถให้ฟังนะครับว่ามีความพิเศษยังไง limited ยังไงทำไมมันถึงแพง ตอนนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถมีแค่ห้าสิบคันทั่วโลก อันนี้คือ อ่าเขาจะไม่ผลิตออกมาแล้ว ก็คือแค่ห้าสิบคันเท่านั้น แล้วก็ตอนนี้เราไม่สามารถจำหน่ายได้ เรามาพูดถึง เรื่องรายละเอียดต่างๆของรถนะครับ เริ่มจากอ่ะตรงนี้ก็ได้ครับคิ้ว สีทองลายเส้นสีทองตัวต่างๆของตัวรถนะครับหนึ่งก็คืออ่ะคิ้วคิ้วสองข้างของเขานะครับจะเป็นสีทองนะครับเป็นสีเฉพาะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีที่ไม่เหมือนใครเลยในเวสป้าที่ ทำมาเนี่ยยังไม่มีนะครับที่เป็นสีทองแล้วก็สีครีมส่วนใหญ่จะเป็นแต่สีขาวในตัวรถของเวสป้าหลายๆรุ่นเนี่ยมันจะเป็นสีขาวหมดเลยจะไม่มีออกสีครีมอันนี้ทั้งถ้าสังเกตดูจะเป็นสีครีมนะครับออกขาวครีมครีมสีเฉพาะเลย อ่าแล้วก็ ส่วนทาง พักเท้านะครับที่ซ้อนของคนขับนะครับก็จะเป็นขอบทองเหมือนกันตัวนี้ ก็จะมีความพิเศษแล้วก็ จะต่างกับตัวเวสป้าตัวอื่นเหมือนกันครับในวัสดุของเขาอ่าจะเป็นวัสดุที่ดู ทนทานแล้วก็มีราคาแล้วก็ราคาสูงกว่านะครับ ส่วนถัดมานะครับ อ่าเป็นตะแกรงนะครับตะแกรงด้านหลัง ปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นเวสป้าทั่วไปนะครับเขาจะไม่มีเบาะเป็นแบบนี้เนาะเบาะอันนี้เขาจะค่อนข้างที่จะ อ่าสูงขึ้นมาเนาะแล้วก็คล้ายๆตูดมดอะครับทั้งตรงนี้และทั้งตรงเบาะ จะมีความที่แตกต่างมากจากตัวอื่นๆแล้วก็ตะแกรงหลังอันนี้ ก็จะเป็นสีทองเหมือนกันนะครับอ่า วัสดุก็จากตรงบริเวณนี้จะเป็นเหล็กหมดเลยตรงนี้ก็เหล็กนะครับเหล็กหมดเลยนะครับตรงนี้ อ่า ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นตัว กลม อันนี้ก็จะเป็น ดูพรีเมียมดู limited เหมือนกันซึ่ง ไฟทุกตัวก็จะไม่ได้สวยเหมือนไฟอันเนี้ยบอกได้เลยว่าดูดีมาก แล้วก็ต่อไปนะครับกระจกตัวกระจกตัวนี้ก้านก็จะเป็นสีทองเหมือนกัน แล้วก็ตัวบนตัวกระจกเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ เนาะสีจะ smooth กันหมดเลยทั้งคันก็จะมาเล่นสีทองตรงช่วงแบบว่าที่ว่าเขาตัดกับขอบรถให้มันดูเด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ มีอีกก็คือตรง ปุ่มต่างๆโหมดต่างๆกับตัวตุ้มปลายแฮนด์นะครับที่ดูเป็น limited มากๆแล้วก็ตรงหนังของเขานะครับที่อยู่ที่แฮนด์นะครับ จะมี การเย็บ ออกมาได้เนียนมากเนียบมากก็คือรถรถของตัวนี้เนี่ยเขาจะผลิตด้วยการใช้มือมือสร้างขึ้นมาไม่ใช่เหมือนทำโรงงานทั่วไปที่ผลิตในโรงงานอันนี้ใช้มือเลยนะครับก็ใช้คนผลิตออกมาเลยก็เลยงานจะค่อนข้างที่จะเนียบนิดนึงเนาะโอเค แล้วก็มีข้างหน้าด้วย ข้างหน้าจะเป็นตัว สามขีดข้างหน้าปกติแล้วของเวสป้าทั่วไปจะเป็นสี สีแดงสีดำ เนาะแล้วก็สีโครเมียมแต่จะมีตัวนี้ตัวเดียวที่มีความพิเศษไม่เหมือนใครก็จะเป็นตัวสีทองนะครับ ต่อไปไฟ แอล อี ดี เหมือนกัน แล้วก็ข้างหน้า ไฟหน้าของตัวนี้ เขาจะ ประทับตาไว้เลยว่า เก้าสี่หก ซึ่งเป็นเลขที่ ตรงกับตัว ของรถพอดี number มันก็จะเป็น number ของทุกคันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ มาดูอีกตรงนึงนะครับ ตรงตะขอนะครับ คือตรงเนี้ยดีดีเลยแหละ เป็น โลโก้ของ Dior นะครับ ของ Christian Dior นะครับ ตรงนี้ อ๋อมันสามารถหักได้ รอบเลย อ่า แล้วก็ตรงข้างข้างข้างเบาะที่ไขกุญแจ เราสามารถเปิดเบาะได้นะครับ ทีแรกผมก็ไม่แน่ใจว่าเปิดเบาะได้หรือเปล่า แต่ทีนี้พอดีว่า อ่า ผมเห็น ตัวไขกุญแจมันอยู่ตรงนี้ ก็เลย ลองเปิดดูปึ๊บ อ่า เปิดเบาะขึ้นมาได้นะครับ ตรงที่เติมน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ส่วนใหญ่เวสป้ารุ่นอื่นๆ เบาะจะยาวออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวถังน้ำมันจะอยู่ข้างหลัง ตัวเปิด ฝาน้ำมันก็จะอยู่ตรงท้าย แต่อันเนี้ยเขาจะอยู่ตรงกลางเลย อยู่ตรงกลางเลย อันนี้น่าจะบรรจุได้ประมาณเจ็ดลิตร แต่ว่าไม่สามารถเก็บอะไรได้นะครับ อ่า ก็จะมีตัว อันนี้จะเป็นโค้ด เป็นกล่องโค้ดต่างๆที่อยู่ตรงนี้ อ่า นี่นะครับผม ฝาก็จะมี แบรนด์เวสป้านะครับ กุญแจที่เขาให้มา อันนี้จะเป็นกุญแจที่เราใช้หลักๆ ถ้าสมมุติว่า เอาตัวนี้ไป แล้วก็ตัว master จะเป็นตัวสีน้ำตาลเหมือนกัน แต่อันนี้มีความพิเศษเหมือนกันครับ มี เลข เก้าสี่หก เหมือนกัน ในรถคันนี้จะมีตีเลขมาอยู่สามตำแหน่ง ก็คือหน้าไฟ ตรง ตัวอักษรเวสป้าใต้นี้นะครับ เก้าสี่หก แล้วก็ตรงกุญแจนี้ก็จะ เก้าสี่หก เหมือนกัน แล้วก็มีความพิเศษตรงที่ว่ากุญแจสามารถพับเก็บได้ คล้ายๆกุญแจรถยนต์เลยนะครับ อันนี้ ดูพรีเมียมมากๆ เหมือนกันครับ สามารถปั๊มกุญแจได้เหมือนกัน ดอกนี้น่าจะเป็นดอกที่เราใช้ปกติประจำวัน แต่ไอตัวดอกสีน้ำตาลก็เหมือนของเวสป้าที่ว่าเอาไว้ปั๊มเป็นกุญแจ master นะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูความเด่นคือล้อเขาเลย ล้อทองเนาะ ส่วนใหญ่คนมาซื้อเวสป้าก็จะมองที่ล้อ มองที่ล้อก่อนเลยว่าแม็กสีอะไรแม็กสวยหรือเปล่า ตัวนี้เขาก็มีความสวยมากๆมันจะตัดกันสองสีเหมือนกันปกติล้อมันจะกลืนกันไปเลยนะครับกลืนเป็นสีเดียวกันเลยแต่ตัวเนี้ย ล้อเขาจะมีความตัดเหมือนรถเหมือนรถทุกอย่างคือรถข้างหน้าก็จะเป็นตัดทองข้างหลังก็จะเป็นตัดทองล้อก็เป็นเหมือนกันครับเป็นสีครีมแล้วก็ตัดด้วยขอบทองแล้วก็ตรงกลางด้วยเนาะ อันนี้ก็จะทำรุ่นพิเศษให้ออกมาให้มันกลมกลืนกับตัวรถที่สุดให้มันดูแมทแมทชิ่งกัน ความเด่นอีกตรงจุดหนึ่ง ก็คือใต้เบาะ อ่าตรงนี้จะเป็นใต้เบาะ ของแบรนด์ Dior เคยเห็นอยู่ใช่ไหมครับอ่า คนที่ชื่นชอบแบรนด์นี้รู้เลยว่าลายเป็นลายของ Dior เลยเนาะเพราะว่าเอกลักษณ์ของเขาเลยจะเป็นลายแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลายโมโนแกรมนะครับที่อยู่ใต้เบาะนะครับตัวนี้จะเป็นตัวถักทอเหมือนกันครับถ้าเราสัมผัสเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นงานแบบงานถัก งานปักงานถักงานทออะไรอย่างเงี้ยครับจะมีความพิเศษตรงนี้เนาะก็จะเห็นเลยว่าเป็นแบรนด์ Dior ชัดเจนเลยด้วยโลโก้ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวข้างถัง ตัวนี้ แบรนด์ Dior ก็จะทำสีแบบเนี้ยตอนเนี้ยในช่วงคอลเลกชันช่วงเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้เลยของโลโก้เขาเนาะ มีสองข้างนะครับแล้วก็ ในส่วนนอกเหนือจากนี้จะเป็นกระเป๋า กระเป๋านะครับแล้วก็หมวกกันน็อก ที่จะติด มากับตัวรถ มันจะเป็นลาย Dior เหมือนกันตัวนี้ที่อย่างที่เดย์บอกเมื่อตอนต้นนะครับว่าเขาไม่มีผลิต เพื่อเอามาขายเหมือนตอนนี้เหมือนโชว์ต่างคนต่างซื้อไปโชว์มากกว่าก็เหมือนสาขาเราตอนนี้เราก็ไม่ขายนะครับคือลูกค้าถามหลายคนแล้วแต่ว่ารถมันมีค่อนข้างที่จะน้อยมากจริงๆใครที่สนใจ อยากจะดูรถอยู่แล้วเนาะก็ฝากเข้ามาชมรถคันนี้หน่อย ว่ามันสวยมากๆอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับถ้าใครสนใจก็มาที่ Vespa สาขาบางโพนะครับก็จะมีเซลเดย์แล้วก็เซลโบ๊ทคอยบริการอยู่ที่นี่นะครับถ้าใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับ ขอบพระคุณครับ